เดินลัดอีกแล้วค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยเขาก็จะรื้อแล้วจะสร้างบ้านมั่นคงให้ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูบ้านมั่นคงนะคะ เขาจะรื้อมาทีละหน่อยทีละหน่อย ตรงนี้ยังไม่ถึง ไอ้ส่วนที่รื้อแล้วก็ทำแล้ว เป็นบ้านมั่นคงค่ะ โครงการขึ้นแล้วค่ะ ชุมชนมั่นคง ชุมชนน่าอยู่มั่นคงค่ะ โครงการขึ้นแล้วนะคะ ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย เขาจะอยู่สภาพแบบนั้น ตอนนี้เขาก็จะมีชีวิตที่ มีบ้าน เป็นชุมชนที่น่าอยู่ เขาจะให้คนในชุมชนมีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้รู้สึกจะเป็นระบบทาวน์เฮาส์ อันนี้น่าจะเป็นทาวน์เฮาส์นี่ค่ะ โครงการขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นแล้ว ที่เราเห็นตอนแรกอ่ะ เขาก็จะอยู่กันแบบนั้น ตอนนี้เขาก็จะอยู่กันแบบนี้ เขาจะไล่สร้างไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีโครงการที่เสร็จแล้ว อยู่ข้างหน้าค่ะ ไอ้นั้นอาศัยอยู่แล้ว อาศัยแล้ว เป็นบ้านสองชั้น พี่เก๋จะออกทางนี้เพราะว่า พี่เก๋จะไปตลาดนัดเทพลีลาจะออกไปตลาดนัดเทพลีลาค่ะ คนละทางนะกับวันนั้นที่เดิน มันมีทางลัดอย่างเงี้ยหลายซอยเดินทางนี้ก็สบายอีกทางหนึ่ง หญ้าตรงเนี้ยเขาปลูกนะ เมื่อก่อนเขาใช้เลี้ยงวัว เขาปลูก เย็นสบาย เนี่ยพี่เก๋จะเดินกลับได้หลายทาง บางทีทำงานเลิกก็เดินไปเรื่อยค่ะ เห็นไหม อันนั้นก็เป็นบ้านมั่นคงค่ะ สองชั้นแต่เสร็จแล้วนะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็เป็นสภาพเหมือนอันแรกอะค่ะอันนี้ก็บ้านมั่นคงแต่เป็นบ้านสองชั้น นี่ก็เสร็จแล้วนะ โครงการบ้านมั่นคงกันแต่อยู่ได้สองปีแล้ว อันนี้ก็บ้านมั่นคงค่ะ เดินลัดเลาะอีกแล้วค่ะ ถ้ามีซอยไหนซอยนั้นเข้าซอยนั้นเดิน นี่คือการลัดค่ะ เดินเรื่อยๆ อันนี้ก็สอันนี้เป็นสองชั้นนะ บ้านมั่นคง อันนี้ก็จะไปออกคลองแสนแสบวัดเทพลีลา อันนี้เราจะออกแล้วออกทางหมู่บ้าน เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆ เราจะโผล่ขึ้นหมู่บ้าน กลางเมือง แล้วเราจะไปออกวัดเทพ จะไปเดินตลาดนัด ถึงแล้วค่ะหมู่บ้าน อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน เนี่ยทางที่ ที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นทางลัด ถึงแล้วค่ะ ถึงถนนถึงหมู่บ้านกลางเมืองแล้ว